คุณเคยคิดไหมครับว่าหน้าตาของความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง คุณคิดว่ามันสำคัญไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่าไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆ เอาง่ายๆว่าคุณคิดว่าถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันควรจะเป็นแบบไหน คุณจะหามันเจอง่าย หรือจะหามันเจอยาก แน่นอนว่ามันก็ยาก เพราะคุณอาจจะคิดว่าไอ้ความสัมพันธ์ห่วยๆที่คุณเคยเจอมานั้นมันดีแล้วเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ที่ดีหน้าตามันควรจะเป็นแบบไหน แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบครับ และนำไปใช้กับคนที่คุณเจออยู่ หรือคนที่คุณกำลังจะเจอในอนาคต ผมเชื่อว่าอย่างน้อยถ้าคุณรู้ มันก็มีโอกาสทำให้คุณเจอคนที่ดีได้ ง่ายมากขึ้นแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับความสัมพันธ์ที่ดีควรมีความไว้ใจให้แก่กันและกันครับความไว้ใจเป็นสิ่งที่จำเป็นกับทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อน มีแฟน พ่อแม่ ญาติพี่น้องทุกอย่าง ถ้าขึ้นชื่อว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แน่นอนว่าต้องมีความเชื่อใจ ความไว้ใจ ความซื่อสัตย์เข้ามาเกี่ยวทั้งนั้น และถ้าหากว่าใครสักคนไม่สามารถรักษาสิ่งนั้นกับคุณได้ คุณก็จะตัดคนเหล่านั้นออกจากชีวิตคุณไปทีละคนทีละคน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี นั่นคือต้องรู้สึกไว้ใจกันและกันครับ แต่หลายๆคนรู้สึกว่าอุ๊ยเขาหลอกเราอีกแล้วเขาโกหกเราอีกแล้วก็ปล่อยผ่านไป และคุณก็กลายเป็นคนที่ขี้ระแวงอยู่บ้านแล้วก็ไม่สบายใจกับการที่แฟนคุณไปไหนก็ไม่รู้ นี่คือความสัมพันธ์ที่ไม่มีความไว้ใจ คุณเจอความสัมพันธ์หน้าตาแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคุณเจออยู่นี่ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีขนาดข้อที่สำคัญที่สุดเขายังรักษาไว้ไม่ได้ นี่ไม่ดีแน่นอนครับมาต่อครับข้อที่2ครับก็คือความเคารพซึ่งกันและกัน จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรมีการคิดถึงจิตใจของอีกฝ่าย เพราะตอนนี้เราไม่อยู่ชีวิตตัวคนเดียวแล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจมันต้องไปในทางเดียวกัน และการที่ตัดสินใจไปทางเดียวกัน มันบ่งบอกถึงความเคารพซึ่งกันและกัน นี่แค่มุมเดียวของความเคารพ มีอีกหลายมุมมากๆ ยกตัวอย่างเช่น การขอบคุณก็ได้การที่เรารู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กน้อยที่แฟนเราทำให้แบบเรื่องเล็กน้อยฝึกขอบคุณให้เป็นนิสัย มันบ่งบอกว่าคุณมีความเคารพซึ่งกันและกัน นึกภาพง่ายๆคู่รักที่ทำอะไรให้กันไม่ขอบคุณเลย1ปี กับคู่รักที่ทำอะไรนิดหน่อยก็ขอบคุณกันตลอด คุณว่า2คนนี้ใครจะรู้สึกดีใจที่มีกันและกันมากกว่ากัน แน่นอนว่าคนที่ขอบคุณถูกไหมถ้าคุณทำข้อนี้ได้ปัญหาอื่นๆจะไม่มีตามมา หรือถ้ามีมันก็เรื่องเล็กน้อยที่คุณสามารถเคลียร์ได้สบายๆ และข้อที่3ครับคือการสื่อสารครับ คนบางคนครับไม่สามารถหาวิธีการแก้ไขปัญหาแบบดีๆได้ ก็ใช้วิธีแบบแย่ๆ จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่โต เพียงเพราะสื่อสารไม่เป็น ขาดการรับฟังซึ่งกันและกัน เอาแต่ว่าฉันชนะ เธอแพ้ เธอชนะ ฉันแพ้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็จะพังลง และข้อที่4ครับคือความรู้สึกในเชิงเสน่หาครับความรู้สึกในเชิงเสน่หาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญ เพราะการที่คุณเป็นแฟนกัน สิ่งเดียวที่ทำให้มันแตกต่างจากความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นอะไร คือความรู้สึกเสน่หา ถ้าหากว่าคุณมีทุกข้อเลยแต่ขาดความรู้สึกเสน่หาไปคุณก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แต่คุณไม่สามารถเป็นแฟนกันจริงๆได้และคุณรู้ไหมว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าฉันดีใจจังที่ชีวิตนี้ฉันได้เจอเธอคำพูดนี้คือคำพูดของคนพิเศษซึ่งมันมาจากความรู้สึกเสน่หานี่แหละเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องดูว่าความสัมพันธ์คุณยังมีข้อนี้อยู่ไหมและข้อที่5ครับก็คือเป้าหมายของคุณไปทางเดียวกันหรือเปล่าบางคนรักกันเข้าใจกันทุกอย่างแต่เป้าหมายคนละแบบบางคนบอกอยากแต่งงานบางคนบอกไม่อยากแต่งงานแค่นี้ก็ทะเลาะกันบ้านแตกได้แล้วเพียงเพราะเป้าหมายคนละทิศทางกันต่อให้รักกันแค่ไหนไว้ใจกันแค่ไหนแต่เมื่อไหร่ที่เป้าหมายคนละทางมันก็ทะเลาะกันได้ทุกวันเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องดูว่าคุณกับคู่ของคุณมีเป้าหมายเดียวกันไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงมาจากการที่เราคุยถึงอนาคตด้วยกันบางทีคนเรารู้เร็วโชคดีก็แยกทางกันไปไม่เสียเวลากันแต่บางคนรู้ช้าคบไป5ปีก็เลิกกันไปจบเสียเวลาฟรีๆ5ปีทั้งที่รักกันมากแต่รู้ว่ายังไงก็ไม่มีใครยอมใครได้แน่นอนและข้อที่6ครับก็คือความอดทนครับคนเราต่อให้รักกันมากแค่ไหนมันต้องมีช่วงเวลาที่เราต้องอดทนเอาง่ายๆนะอดทนกับนิสัยของอีกฝ่ายที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแต่เรารู้ว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาอาจจะปรับได้บ้างแต่เราก็ต้องปรับหาเขาด้วยถามว่าสิ่งนี้ต้องใช้ความอดทนไหมต้องใช้ความยืดหยุ่นไหมต้องใช้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญต่อการที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันไปได้อย่างยาวนานคุณต้องมีการยืดหยุ่นมีความอดทนเพราะเราไม่ใช่คนที่ perfect เราคือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีข้อผิดพลาดมีความไม่สมบูรณ์แบบเขาก็เหมือนกันและข้อที่7ครับก็คือต้องคอย support ความรู้สึกกันและกันครับในความสัมพันธ์มันไม่มีหรอกเดินไปมีแต่ทางสวยงามมีแต่ความสุขมีแต่ความ happy เมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายนึงรู้สึกแย่ไม่ว่าชีวิตเขาจะเจออะไรมาการเป็นคู่รักที่ดีมันต้อง support ความรู้สึกให้แก่กันและกันเพราะว่านี่คือข้อแตกต่างระหว่างการอยู่คนเดียวกับการมีอีกคนหนึ่งมาอยู่ด้วยมันต้องมีอะไรที่มันรู้สึกว่าช่วยเหลือกันได้หน่อยเพราะไหนๆจะมีแฟนแล้วมันก็ต้อง support กันได้และเนี่ยครับก็คือ7ข้อที่สามารถบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย healthy happy มีความสุขแน่ๆและนี่คือหน้าตาของความสัมพันธ์ที่ดีที่เราทุกคนควรมีถ้าคุณไม่เผลอไปอยู่คนแย่ๆซะนานเกินไปคุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องปกติถ้าคนที่รักกันจริงๆจะทำได้ง่ายมากแต่ถ้าคนที่ไม่รักต่อให้เป็นเรื่องปกติแค่ไหนมันก็ดูยากไปหมดถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกตาม7ข้อนี้มันจะเป็นรากที่แข็งแรงมากในความสัมพันธ์ของคุณและผมบอกเลยว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากๆซึ่งคุณเจอได้แต่คุณต้องตั้งใจหาถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะหาความรู้เรื่องพวกนี้มากกว่านี้รู้สึกว่าทำยังไงให้ถึงจะเจอคนแบบนี้ไวๆผมมีคอร์สหนึ่งที่เหมาะมากๆชื่อ Make Him Crazy วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณและในคอร์สนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเพื่อใครเลยถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ